เดี๋ยวนี้ พวกเฮาโชคดีเด้พวกเฮาบ่ได้โชคร้ายเด้ โชคดีบักคักอีหลีเด้พวกเฮาเนี่ย โชคดีจังไดที่มัน เฮานี่ เป็นคนหลาย หลายยุคหลายสมัยเห็นไหม เพราะว่า ก็เลยคิดพ้อพระพุทธเจ้าเด้ พระพุทธเจ้า เว้ากับ นันทมานพ เพิ่น อะไรอาวรณ์กับผู้สาว พุทธเจ้าได้ใส่กุศโลบายว่า บ้าแม่นจะบอกอันว่างามในปัตตภีมีแต่แฟนเจ้าผู้เดียวนี่วะ เออ เฮ็ดบักน้อยมันบ่รู้เรื่องเจ้าว่าสิก็ พาบักน้อยไปใส่แหน่แม่ยอม พูดแล้วไปเบิ่งนางอัปสรน่ะแม่นบ่ แม่นแน่ แม่ออกจากของงามที่สุดในปัตตภีนี่มันแม่นบ่ พาไปเบิ่งแล้วตกใจเลยแม่นบ่ ป๊าดว่าเป็นรูปเขียนว่าเป็นภาพวาด งามปานนี้ก็มีตอนนี้ว่าสิ พระพุทธเจ้ายังถามมาเลยก็ เป็นจังไดล่ะ ก็ไม่ออกจากของล่ะ ผู้ใดไปว่ากันล่ะว่าสิ โอ้ยไม่ออกกันหน่อยก็ซ้ำลิงนั่งอยู่ต่อไม้ต่อให้แล้ว โอ้ยงามคักงามคักว่าติ ไม่ออกกันหน่อยก็ซ้ำลิงหรือพะนะซ้ำลิงนั่งอยู่ทั้งต่อต่อไม้ถือไฟใหม่ว่าติ อืม ความรู้สึกว่ากลัวหรือที่สุดก็ลดลงได้บัดนี้ ขั้นที่สองพุทธเจ้าจัง อธิษฐานให้ นางอัปสร แปลงร่าง เคลื่อนมาเจาะเวลาทะลุเวลาเนาะ คือจังเขาเฮ็ดเป็นกราฟิกเนาะ นั่นธรรมานพก็จัง มีความรู้สึก เข้าใจข้อเท็จจริง อันที่ พูดเนี่ยหมายถึงว่า คนเฮามันต้องมีการคิดอีหยังที่ตรงกันข้ามนำเขาเอิ้นกรรมฐาน กรรมฐานคือการคิดถึงสภาพที่ตรงกันข้ามและสภาพที่เป็นจริง เขาเอิ้นกรรมฐานกำราบใจเจ้าของ หมอนั่นมันราคะจริตนึกถึงแนวงามความหมายพระเจ้ากับผ่านไปเบิ่งแนวว่างามนะต้องอธิษฐานนี่ต้องเห็นให้มันเห็นได้ว่า อันที่ว่ามันงามทั้งในซ่อนไว้ด้วยความว่างามความหมาย อยากให้พวกเฮาเนี่ย ได้มีค่านิยมร่วมกัน หลวงพ่อ พิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างใน โลกในบ้านในเมือง ในวัดในชุมชนในตัวเองแล้ว อันนี้อยู่สิ่งหนึ่ง ที่เฮ็ดให้การอยู่ร่วมกันมันบ่ค่อยแข็งแรง ใช้คำว่าบ่แข็งแรง ผู้เดียวนี่ได้เด้ หันหน้าก็แจไผแจมันพออยู่เด้ แม่นบ่ พอหันหน้าออกมาหากันนี่บ่ปานใด บ่ปานใดก็หมายถึงว่าหนึ่ง บ่ จิตใจบ่คลี่คลายปานใด สอง บ่หนักแน่นปานใด แล้วก็สามมีแนวนั้นแนวนี้มากระทบจิตใจกับหวั่นไหว การอยู่ร่วมกันบ่หนักแน่นภาษาทางหนึ่งเขาเอิ้นอุดมการณ์ กันสามีภรรยาก็คือ บ่หนักแน่นในครอบในครัว ในกลุ่มของเฮานี่พิจารณาเบิ่งบ่แม่นแต่กลุ่มนี้ได้หมดหมดประเทศ นะ หลวงพ่อวางสิ อยากให้ว่า เฮา อยากให้มี เอ่อ อุดมการณ์หมู่ไหม แต่ละสำนักแต่ละวัด แต่ละเฮือนเพิ่นก็มีแตกต่างกันไป คือแต่ละวัดแต่ละคณะสงฆ์ผู้แต่ละครูบาอาจารย์เพิ่นจะมีจุดเคลื่อนว่าจุดยืนของเพิ่นนะ แตกต่างกันไป ที่นี่ออกมาหาวัดเฮาหลวงพ่ออยาก ให้ลูกพระให้ญาติโยมด้วย ได้ทราบว่า สิ่งซึ่งมันเฮ็ดให้ชีวิตเฮา และการอยู่ร่วมกันเข้มแข็งที่สุด เอาตามพระพุทธเจ้าได้บัดนี้จำไว้นะ คือปัญญา ต้องอยู่ด้วยปัญญา ถามว่าจิตใจกับศีลสำคัญบ่สำคัญ ศีลแปลว่าความเป็นอยู่พฤติกรรมคำเว้าการเป็นอยู่ยังมีระเบียบอย่างเช่นเขามีสโลแกนไว้ในเกาะสะอาดอะไรเกาะ มีระเบียบอะไรเกาะ เรียบง่ายได้ประโยชน์ สะอาดมีระเบียบเรียบง่ายได้ประโยชน์อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าอุดมการณ์ระดับศีล เป็นเป็นพฤติกรรม พ่อมูกันระดับระดับกายวาจา เพิ่นศีลสามัญญตา คือมีความพ่อมูกันคันแม่นพระนี่ผู้เจ้าก็บอกว่าอ้าวลูกพระเด้อมีอุดมการณ์ร่วมกันคล้องผ้าบังสกุลเด้อ นะ ใส่ปัจจัยสี่เท่าที่จำเป็นเด้อนี่อุดมการณ์ของพระ แต่อุดมการณ์ของ พวกเฮายังพอยกตัวอย่างนี่ อ้าวต่อไปนี้วัดภูสิงห์นี่เน้นหนึ่งเน้นอยู่สะอาดก็หมายถึงว่าให้เรียบร้อยทั้งสะอาดคนสะอาดสิ่งของสะอาดสถานที่ สองมีระเบียบเฮ็ดหยังก็ให้มันเป็นสัดเป็นส่วน บ่ปนเปกันตั้งแต่คนบ่ปนเปโยมพระบ่ปนเป นะสิ่งของบ่ปนเป นะอิหยังต่างๆมีระเบียบ อันที่สามเรียบง่ายหมายความว่า เอาเข้าจริงๆแล้วบ่ว่าสิสะอาดหรือระเบียบแต่จะต้องอยู่กันด้วยความคลี่คลายบ่อึดอัด บ่ให้มันมีเงื่อนไขจนเฮ็ดให้จิตใจอึดอัด เรียบสิ่งที่เฮ็ดให้จิตใจบ่อึดอัดก็คือเรียบง่าย อย่างอยู่นำกันจังซี่ก็ให้ให้เงื่อนไขทางใจหน่อยที่สุด นะวิธีการก็ เน้นคุณภาพบ่เน้นความยืดเยื้อเรื้อรัง เน้นคุณภาพ นะอันนี้เอิ้นเรียบง่ายรวมไปถึง การอยู่การฉันก็ตามเหตุตามปัจจัยคือเอิ้นเรียบง่าย สุดท้ายไม่ได้ก็ได้ประโยชน์ว่าติ ได้ประโยชน์นี่หมายความว่า สิเฮ็ดอิหยังก็ตามจะว่าให้สะอาดก็ดีมีระเบียบก็ดีเรียบง่ายก็ดี มันสิบ่มีคุณค่าได้ทันบ่มีประโยชน์ เพราะนั้นคำสุดท้ายเป็นคำสรุป สามอย่างแรก ทั้งหมดนี่เขาเอิ้นว่า ศีล ขอรออันเดียว เดี๋ยวนี้ไงได้จะได้นี่ศีลนี่นี่ได้ระดับพฤติกรรม ถามว่าสำคัญบ่สำคัญเพราะมันสิมีผลต่อหยังจิตใจบ่มีผลบ่มีผล อ้าวทีนี้ด้านจิตใจเขาเอิ้นว่าทิฏฐิสามัญญตา พวกเฮาพยายามปรับจิตใจให้มันไปในทางเดียวกัน ผู้ใดเกินผู้ใดขาดหรือ มีความรู้สึกบ่ สะดวกจังได ก็ต้องมีการปรับจูนเข้าหากัน คือเอิ้นปรับจิตปรับใจ ขันภายในปรับใจตัวเองขันภายนอกก็ต้องปรับใจหากัน ระดับจิตใจนี่หมายบ่แม่นแค่นั่งหลับตาหรือว่าเฮ็ดให้สงบเด้ ระดับจิตใจนี่เบื้องต้นเลยก็คืออยู่กันด้วยความเมตตา เข้าใจปะ ความเมตตามองออกไปให้ด้วยความเมตตาสองอยู่กันด้วยความสงสารเห็นใจ นี่ มองออกไปนี่จิตใจได้นี่ จิตใจเฮาได้นี่เฮามีค่านิยมว่าให้เฮาสงสาร ฮักกันเด้อค่านิยมสงสารกันเด้อ อันที่สามอันนี้มุทิตาคือซอยกันเด้อ มุทิตานี่ซอยกัน ในค่านิยมพวกนี้นี่หลวงพ่อคิดว่าพวกเฮานี่พอได้แล้ว พอได้แล้วอย่างน้อยที่สุด แบบบ่มีการเบียดเบียนกัน ทั้งด้าน จิตใจ มีแต่ลักษณะ พยายามที่จะปรับเข้าหากันอาจจะเป็นเพราะว่ามีหลวงพ่อค่อยเป็นผู้เคลียร์หรืออาจจะเป็นเพราะพวกเฮาจิตใจดีงามอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะพวกเฮากับใฝ่ความดีงามทั้งใจคือกัน สามปัจจัยบ่ว่าจะเป็นประธานหรือความใฝ่ของพวกเฮาหรือ นะสิ่งที่เอิ้นว่าเป็นเป้าหมายเดียวกันเฮ็ดให้พวกเฮาพออยู่เขาเอิ้นทิฏฐิสามัญญตา แต่ว่าสุดท้ายล่ะอยากฝากความเข้มแข็งที่มันจะเข้ามาดูแลทั้งสองอย่างทั้งศีลทั้งจิตใจนำนี่ เขาเอิ้นปัญญา หลวงพ่ออยากบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างพอเสิร์ชเดี๋ยวนี้สังคมเฮานี่หนัก เพราะหยังใส่อารมณ์ สังคมใส่อารมณ์บ่ซุมื้อนี่พี่น้าเบิ่งเด้ ซุมื้อนี่ใส่อารมณ์ จนขาดเหตุผลเพราะบ่มีคำตอบเพราะบ่มีปัญญาแล้วก็เป็นได ทางออกก็คือ เบียดเบียนกัน อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า นี่แหละกลับมาหม่องสร้างค่านิยมเด้อ เป็นค่านิยมแสวงหาปัญญา อยู่ด้วยปัญญา แล้วก็ จบด้วยปัญญา พากัน เอารหัสนี้ไว้แล้วไปนั่งคุยกันอีกทีนึง แสวงหาปัญญาก็คือนี่แหละเฮาฟังธรรมะ ศึกษาธรรมะ แสวงหาคุยธรรมะนี่เฮา นะ เฮาแสวงหาปัญญา เป็นค่านิยม มาเฮาแทนที่เฮาสิไปแสวงหา ความคิด ความอ่านความรู้สึกของคนผู้นั้นผู้นี้เฮาเปลี่ยนเฮาเฮามาแสวงหาว่าพุทธเจ้าสอนว่าจังได แสวงหาปัญญา สองอยู่ด้วยปัญญาบัดนี้เส้นแท่นแท่นที่ว่าสิอยู่ด้วยความรู้สึกหรือสิเอาแค่ศีลกับสมาธิ โอ้เฮาเอามันมีระเบียบจิตใจดีต่อกันบ่บ่พอบ่ปลอดภัย เพราะว่าลางมือมันเป็นจังได ใจบ่ดี เห็นบ่ ลางมือใจบ่ดีกับปัญญาก็เข้าไปจังไดเข้าไปเคลียร์ใจโอ้มื้อนี้ใจบ่ดีปัญญาเข้าไปเคลียร์บ่ดีตรงใดตรงใดตรงใดคือจิตใจตรงใดคือสิ่งที่เห็นบ่ดีปัญญาเข้าไปเคลียร์ได้เด้ หรือขันสองใจได้บ่นี่ ขันสองใจใจบ่ดีทั้งสองใจ ยังสิเคลียร์ได้เอาของคนใจบ่ดีทั้งสองใจก็ปัญญาเท่านั้นก็คือธรรมะเข้ามาคอยคุยกันคอยคุยกัน นะขันใจบ่ดีทั้งสองฝ่ายลำบากอยู่เด้ ขันใจบ่ดีผู้นึงผู้นึงก็ตั้งสติได้ก็โอ้ แต่ขันเป็นผู้ขันเฮามีค่านิยมอยู่ในปัญญาบัดนี้มันก็สินึกถึงว่าอืม นะ เอาปัญญาเอาเหตุเอาผลมาอยู่ร่วมกัน นี่ อยู่ด้วยปัญญาแล้วก็สุดท้ายก็คืออยู่จบปัญหาทุกอย่างด้วยปัญญาเลย นะ คือทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเขามีค่านิยมมาจบด้วยเหตุผลบางสิ่ง ที่หลวงพ่อว่าจังซี่นี่บ่แม่นนึกแล้วก็เว้ามันเห็นเลยพอเสริฐ พวกเขาอยู่นำกันดีมอๆแม่ๆเป็นมือเป็นเว้นมานี่ก็ดีไปเด้ เมื่อดีวันร้ายก็ นะเขาเอิ้นว่าเทพปุตตมานเด้เทวดาบ่มีตัวตนเขามาแซงใจเด้ เหตุให้ความเป็นอยู่ของเขามีเรื่องมีเล่าเด้ มันให้สิเป็นมันจังไดเอาไงคันว่าในตัวในตนเป็นจังไดเจ็บเป็นเอ็นป่วยกันอยู่ผู้เดียวก็เจ็บป่วยเด้เขาเอิ้นขันธมาร หักขากันนะโอ้ยปวดขาเลย มันจะมีขันธมารอันที่สอง กิเลสมาร กิเลสแซงเขาแซงหัวใจเขามาได้ยังไง โลภโกรธหลงอิจฉาเนี่ยเขามาจากมันมาจากทางใดแล้วถ้าสอดหน้าต่างมาก็ได้ ลงมาจากทางฟ้าก็ได้ อัดดีปานใดก็ยังหม่นเข้าไปเนาะ โอ้มันธรรมดาเนาะ ว่ามีแป้วเลยได้แต่มันเข้าไปได้ได้กิเลสบ่ได้แทนบ่ได้เข้าไปหรอกมันอยู่หันละมันลี้ซุ่มอยู่ในใจละมันสิ จอบเบิ่งไว้เผลอยามใดจะต่อยข้างกันยังมา นี่คือกิเลสมารอันที่สามหยัง อ่าที่สามเขาเอิ้นว่า นี่ เทวปุตตมาร มารภายนอกเด้เทวปุตตมาร เขามองบ่เห็นภพอื่นภูมิอื่น แต่ว่า บอกง่ายๆว่าเทวดาขี้ดื้อซะหลวงพ่อใส่คำนี้ มันขี้ดื้อคือคนนี่แหละคนก็ยังมีคนขี้ดื้อเนาะ เขาบอกว่ายางรัดสนามเพียงยางรัดดี ก็ว่าหมายคือว่า มากคนก็ขี้ดื้อ นะ เทวดาก็ขี้ดื้อค่อยมาเป็นม่านเฮานี่ เอาหลวงพ่อเราเรื่องเรื่องนึงพี่ปอนสินึกท่านบ่ มีพระเถระสองรูปเรารวบรัดเลย ฮักกันแพงกัน ฮักกันปฏิบัติธรรมนำกัน แล้วมื้อหนึ่งวันหนึ่งก็เป็นจังได อ่าต่างคนก็อยู่กันม่อๆแม่ๆไปอยู่มื้อนึงก็มีประโยคแทรกตัว ขึ้นมา ไปบอกกับหลวงพ่อเอาสั่นบ่สิบ้าเพิ่นบอกกับเพิ่นเป็นหยังดอกว่าสั่นยังใจดีเด้ บ่เป็นหยังดอกธรรมดาคนเฮาอยู่กันกับ คิดบ่คือกันก็ให้กันแน่ว่าสั่นทางนี่ บ่ซ่า เพิ่นม่านนี่บ่เป็นจังซั่นเด้ใหญ่ๆมันเกิดมาเป็นม่านเข้าใจบ่นี่ โดนไป เพิ่นนี่คิดในใจแต่ว่าอยากให้สองคนนี้แตกกัน เพื่อเจ้าของจะเป็นใหญ่เข้าใจบ่ หาวิธีการบอกเข้าไปหาอีก บอกความเก่าพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าจั่งซี้สิ่งใดก็ตามที่เป็นกรรมเล็กน้อยเขาเอิ้นอาจินกรรมแต่ถ้าย้ำทำบ่อยๆจะเป็นครุกรรม หนักหนาบอกความเก่าได้ยังไง เอ๊ะที่แรกก็คิดว่าว่าเป็นหยังก็ซ่าเพิ่นนู่น ไปซออีกเอ๊ะ คือจังว่าลำไรใส่น้อ เอ๊ะมันคือจังเขาว่าอีหลีบ่ สุดท้ายเป็นได แตกกันได้แม่นบ่ บ่ท่านเด็กบ่ได้บ่ได้เคลียร์กันได้แม่ยอม แบกความหยังไปในใจแบกหยัง แบกความโกรธแบกความเกลียดแบกความบ่พอใจ ฮักแพงปานนี้คือเป็นจังซี่ แต่ยังคาใจ ยังคาใจบ่เคลียร์แต่หังไป จนว่าเฒ่าหลวงพ่ออ่านธรรมบทเรื่องนี้หลวงพ่อนี่น้ำตาไหลเลยนี่ มาพิจารณาว่า อ่านธรรมบทเรื่องใดก็บ่เศร้าแต่ว่าบทนี้เศร้า ฉากสุดท้ายยังไงจี ทางคนต่างเฒ่า ต่างคนต่างเฒ่า แต่ว่าในจิตในใจนี่ปฏิบัติธรรมภาวนานี่หูจักเบิดศีลจังใดสมาธิจังใดภาวนาจังใดแต่ว่าบ่สามารถข้าม ติดอยู่หม่องเดียว ข้ามบ่ได้ เศร้าหมองเลย จนมีเหตุเฒ่ามาได้ไปพ้อกัน สิ่งที่ เห็นกันปุ๊บ พอเสร็จ นึกนาโนตามจังหน่อยว่า เห็นกันปุ๊บน้ำตาไหลได้ไหมยอม เข้าไปหากันกราบกันหวัดดีกัน ค่ำแล้วสิทักกันนั่งไหนจี ท่านคือบอกให้ผมคักแท้ไปนะ แทนที่สิถามแนวอื่น ท่านเป็นยังไงคือมือนี่อยู่จังได อยู่กับพ่ออยู่แล้วครับสิต่างคนก็สิบอกสั้นๆตัวต่างคนต่างเขียนให้กันแม่นบ่ พ่ออยู่แล้วครับ เบิ่งปอไปบ่มากันเฒ่าซ่ากันแล้วกัน โอ้ย ถามในเถาะสิ เป็นหยังท่านคือบอกให้ผมคักแท้ เพราะอีหยังผมเอาหยังให้ท่าน แล้วมีคนมาเล่าให้ว่า ท่านบอกให้ผมจังซี่จังซี่แล้วว่าซั่น โอ้เจ เอ๊ะผมคือบ่ได้ว่านะว่า ผมยินแต่ว่าท่านว่าให้ผมแล้วว่าซั่นเอาคือถามขึ้นแล้ว ผมบ่เคยเว้าท่านจักเที่ย มีแต่ท่านละเว้าให้ผมเอ้าเว้าจังได๋แล้วเขามาเว้าให้ฟังเขาใดละบาดนี่ ความมันเลยมาแตกว่า ให้ใช้กันพระเถระปฏิบัติธรรมมาเป็น ปลายชีวิตเลยให้โอ้ยเนาะเฮา วิบากกรรมยังมาโพดมาเหลือแท้ นะ อยู่น้ำกันมอมแม่แม่ปฏิบัติธรรมมาน้ำกันมีมือหนึ่งมีคนเขามาว่าพวกเฮานี่ฮู้หมดแต่เป็นหยังพวกเฮาคือยัง แยกบ่ได้แยกแยะบ่ได้บ้างบ่ได้ไปเชื่อความเว้าของคนคนเดียว แตกม้างกันไปอยู่คนละผู้ คันบ่ได้มาพ้อกันเที่ยวนี้ก็คือตายกัน ไปซื่อๆ พุทธไปเรื่องเรื่องฮอดพระพุทธเจ้านี่ พุทธเจ้าจึงบอกว่านี่แหละ วิบากกรรมของท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองเมื่อชาติก่อน ท่านเคยไปเฮ็ดไปเว้าไปจา เฮ็ดให้คนผิดกันพานกัน จากผลวิบากเศษกรรมเพื่อนวิปากวเสเสนะเศษกรรม มันนำเฮ็ดให้พวกท่าน ต้องม้างต้องเพ่กัน ต้องเป็นศัตรูกัน พระเถระทั้งสองจึงสาธุเอาปลงอาบัติกันได้บ่เนี่ย ขอโทษกันมาเนี่ย ขอโทษกันแล้วปฏิบัติธรรมว่าจักมือกับบรรลุธรรมเลย เป็นจังไดใหญ่ๆเรื่องนี้พี่หน้าเบิ่งครับ อยู่นำกันมอๆแม่ๆนี่อย่าคิดว่าที่บ่มีมารเด้แม่นบ่ มารที่หนึ่งมารหยังขันธมารเจ็บเป็นเอ็นป่วย มารที่สองหยังแม่ยอม กิเลสในจิตในใจของไผของมัน มารที่สามจักมาจะใส่พิบาทตัวนี้อันนี้ก็สุดแต่สิบสุดแต่สิบ สรุปได้นี่กันเลยพระเจ้าก็บอกว่ากรรมเก่าเจ้า อันพระเจ้าว่าเราก็ก็บ่แจ้งพระเถระทั้งสองมือตืบเลย มาเป็นโตเลยเด้ของพระเถระนี่ มาเป็นโตเลยเด้มารตัวนี้ อันนี้เทพบุตรมารบ่มีโตเด้แต่เขามาแซงชันมาแทรกแซงเฮ็ดให้ความเป็นอยู่ของพวกเฮานี่อยู่กันบ่มอมแม่ก็มีเรื่อง นี่ อันที่สี่อย่างพี่นัท ก็เอิ้นอภิสังขารมารอันนี้พวกเฮาก็ หลวงพ่อเคยแปลฟังง่ายๆอภิสังขารมารคือเป็นความคิดซื่อๆดอกความคิดบ่ดีเขามาแทรก เป็นบาดบาด เคยเป็นบ่ เป็นมันแทรกเข้ามาแม่นบ่กำลังคิดดีไปเรื่อยๆจังได๋ความคิดบ่ดีแทรกเข้ามาสินะเป็นบ่เป็นบ่ มันแซงนะมันแซงนะกำลังว่าสิ คัดพระพุทธรูปคัดไปดีๆ โอ้ จะคัดให้หยังดอก พอเบิ่งละล่ะพะนะ เศร้าซะเถาะไป ก็เศร้าอีหลีว่ะ เออ ให้เป็นบ้าคัดหยังนักหนาเพิ่นสินะมันยกตัวอย่าง เออกำลังเฮ็ดดีๆเอ้าเฮ็ดอันเฮ็ดนี่ดีเฮ็ดไปเฮ็ดมาเอ้า ก็แค่สิมาขัดให้ไผเบิ่งกระดอกกระเดี่ยพะว่านี่ มันมีแนวแซงชั้นเข้ามา อันนี้แค่ผู้คนคนเดียวได้คันอยู่นำกันสองคนก็ ต่อกันไปอีก นี่คือพี่สังขารมาร สุดท้ายมัจจุมารมารคือความตาย เอาละทั้งหมดนี่มีเหตุแทรกแซง เหตุให้การ เป็นอยู่ของเฮานี่ มีอุปสรรคมีหยังขึ้นมาเท่านั้นเฮาต้องอยู่ด้วยปัญญาเอามือนี่เอาหัวข้อธรรมนี่มันสิยาว หลวงพ่ออยากให้สร้างค่านิยมปัญญาเด้อ อยู่กันด้วยศีลเรียบร้อยเนี่ยดีแล้ว แต่อย่าไว้ใจ เข้าใจปะ เพราะบางที่มันสิเฮ็ดเป็นลักษณะนี้เฮาเรียบร้อย ผู้นั้นคือว่าเรียบร้อย เข้าใจปะ เฮาเรียบร้อยอยู่แต่ผู้นั้นมาโอ๊ยสแมนเฮ็ดบ่เรียบร้อยจิตใจบ่ได้บ่ดีต้องเอาปัญญาเข้าไปพิจารณาทันทีว่าโอ้อยู่นำกันกะ มีความแตกต่างกันแน่ กะทำความเข้าใจกันเฮ็ดจังซั่นเด้อท่านเฮ็ดจังซั่นเด้อพี่มันจังสิเรียบร้อยปัญญาเข้าไปซอย อันที่สองทิฏฐิสามัญญตาความคิดจิตใจความคิดจิตใจนี่มันดีใจดีต่อกันมันดีแล้ว แต่แน่นอนบ่บ่แน่นอน เมื่อเพิ่นคนใจบ่ดีอย่าไปคิดว่าไม่อกุศลอย่างเดียวเด้มันสิเกี่ยวกับมารห้าข้อเด้ ใจบ่ดีเอาสมมติว่า ขันธมารเข้ามาแทรกแซง ความบ่สำบายจิตใจจิตใจป่วยนำบ่ ป่วยเด้ผู้ลางคนอยากแย่บ่ได้ก็ป่วยอารมณ์เสียพร้อมเด้ อันนี้เว้าเรื่องว่าจิตใจซะเนาะ เอาปัญญาเข้าไปซ่อมกันเบิ่ง ทางค่านิยมปัญญาเอาปัญญาสามข้อค่านิยมสามข้อหลวงพ่อให้ หนึ่ง ไฟหยัง ไฟปัญญาก็คือพากัน ไฟธรรมะเด้อขยันฟังขยันศึกษาขยันสนทนาในเรื่องธรรมะเด้อ จบด้วยธรรมะ เอามันเป็นนิสัยเด้อ สองอยู่ด้วยปัญญาเข้มแข็งด้วยปัญญาแน่นอนที่สุด จิตใจอาจจะบ่ดีก็ได้เด้ จิตใจบ่ดีไปมื้อนี้แต่ว่ากันเฮาได้คุยผู้อื่นฟังขี้คายออกบ่ ขี้คายออกบ่ ขี้คายเด้มื้อนี้พอเสิร์ชว่าโอ้ใจบ่ดีไปเฒ่าว่าซั่นก็คายออกแต่คันใจบ่ดีอยู่ผู้เดียวเป็นจังได เออเลยเออเลยหั่นแล้ว ดังนั้นปัญญาเขาเคลียร์ให้ได้เรื่องในใจของปัญญาก็เคลียร์อยู่นำกันปัญญาก็เคลียร์ นะไฟปัญญาอยู่ด้วยปัญญาและจบด้วยปัญญา ฝากค่านิยมนี่สำหรับวันเฮา